ครับผมวันนี้ก็จะพามาชมวอยครับผมวอยแหลมครับหลายคนถามว่าทำไมแหลมชอบขาด วอยขาดเนี่ยแหลมขาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าง เพราะว่าความถี่แหลมเนี่ยเป็นความถี่ที่สำคัญครับ ถ้าแหลมขาดปุ๊บ จบเลยงานนั้นครับถือว่าหายไปเลยครับผมครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับเบสขาดเรายังทำเอากลางไปช่วยเบสได้นิดหน่อย กลางขาดเรายังเอาเบสมาช่วยกลางได้ แต่แหลมขาดไม่มีอะไรช่วยได้ครับผมครับถือว่าเป็นตัวสำคัญหลัก ทีนี้หลายคนถามว่าทำไมมันถึงขาดง่ายครับดูวอยเสียงกลาง ดูทองแดงเสียงกลางครับเยอะขนาดนี้ดูวอยเสียงแหลมครับนี่ ความแตกต่างมันก็จะประมาณนี้ทำไมถึงขาดง่าย เพราะว่าเนี่ยอย่างดอกกลางเนี่ยกำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าร้อย หกร้อย วัตต์มันก็สามารถทนวัตต์ได้เร่งได้ แต่แหลมมันกำลังวัตต์แค่ สี่สิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์เองสำหรับตัวแหลมของเขาครับผมครับก็การแก้ปัญหาแหลมขาดมีอะไรบ้างครับ บางคนก็เลือกที่จะใส่ C ครับแต่ C มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมครับ ข้อดีของเขาคือครับตัดความถี่ แต่ข้อเสียเขาคือครับบางทีไหนที่มันตัดขาดไปเนี่ย จะมีการไป boost ใน mix มาแทนครับทำให้ power ส่งกำลังวัตต์มาเยอะมากขึ้น อาจทำให้บอยขาดได้เหมือนกันครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียต้องจำตรงนี้นะครับผมครับ ทีนี้ต่อมาบางคนอาจจะใส่ neckwork นี่ neckwork ครับนี่ neckwork neckwork เข้ามาเพิ่มขดลวดมา ก็ช่วยได้อีกมิติหนึ่ง แต่ก็ยังขาดเหมือนเดิมครับ ถ้าเราไม่รู้จักพอในการ boost คือสมมุติว่าตัวเนี้ยตัดความถี่ไปแล้ว มันไม่มีความถี่ที่เราต้องการมา แล้วก็ไป boost ใน mix boost mid high มาขึ้นทำให้มันขาดได้ครับผมครับมาทีนี้ผมก็จะพา ที่ผมศึกษามาครับทางด้านการเลือกแหลมนี่ถือว่าโอ้โหยากมากนะครับในการเลือกแหลมใส่ตู้หนึ่งใบครับถือว่าเป็นโจทย์ที่ลำบากมาก เพราะว่าในตู้หนึ่งใบเนี่ยต้องการให้ทุกความถี่ครับผมครับ ทีนี้วอยแหลมก็มีหลายเกรดเห็นไหมครับสามรุ่นเนี้ยครับเหมือนกันนะครับเนี่ย สามารถใส่แหลมตัวเดียวกันได้ครับผมครับใส่แหลมเดียวกันได้เลยครับ ทีนี้ แต่ละวอยมันก็เสียงเหมือนกัน เพราะอะไรครับมาชมกันครับผมครับ ดูความหนาของวอยครับนี่ความหนาของวอย ตัวเนี้ย จะเป็นตัวแพงนะครับผมครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวแพงเนี่ยไหมเวลาเวลาบีบครับผมครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แตกยากไทเทเนียมแบบหนา แล้วก็เขาก็จะมีลูกยางใส่เพื่อลดอาการวอยแตกครับผมเนี่ยลดอาการวอยแตกคือตัวนี้ครับผมราคาตัวนี้ก็ถือว่าแพงมาก ทีนี้แพง ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ซิปมันไม่ได้ mid high ได้แต่ซิปง่ายเพราะว่าตัวนี้มันหนาครับ ความถี่พวกซิปซิปแบบฟุ้งฟิ้งมันจะหายไปครับ ทีนี้ก็มีมาหนึ่งวอยตัวนี้ก็ไทเทเนียมบางลงมาครับผมบางลงมาอีกชิดหนึ่ง บางลงมาปุ๊บ ข้อเสียกันเลยครับสุ่มเสี่ยงต่อการแตกตรงนี้เห็นไหมครับสุ่มเสี่ยงต่อการแตกของวอยครับแต่ข้อดีเขาคืออะไรครับ ได้ความฟุ้งฟิ้งขึ้นมาแบบแหลมไปปลายแหลมปลายซิปเนี่ยได้มาเยอะกว่ากับแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วสำหรับเรียกว่าแหลมส่วนอย่างเงี้ย ฟุ้งฟิ้งดีเลยครับตัวนี้ครับตัวนี้หลายคนจะเจอในลำโพงเจ็ดห้าศูนย์ พี โอ ส่วนใหญ่ส่วนมากเห็นไหมครับจะชอบแตกตรงนี้ครับเนี่ยแตกแตกมากเลยตรงนี้ครับเนี่ย คือได้ความซิปมาจริงแต่ mid high มันก็หายไป mid high หายไปปุ๊บ แล้วก็ไป boost ความถี่ mid high ขึ้นทำให้ขอบนี้มันแตกก็ว่าได้ทีนี้เห็นไหมครับเนี่ยสามวอย ทั้งทั้งที่ขนาดเดียวกันยังเสียเหมือนกันเนี่ยจุดจุดแรกทีนี้วอยเล็กก็เหมือนกันครับเนี่ยวอยเล็กก็เหมือนกันเห็นไหม วอยเล็ก ก็มีหลายเกรดที่ผมมาให้เลือกอย่างตัวนี้ก็ตัวไทเทเนียมครับเนี่ยไทเทเนียมตัวนี้ก็จะได้ความฟุ้งฟิ้งเยอะพอสมควรครับผมฟุ้งฟิ้งเยอะพอสมควรครับตัวนี้พอวอยมันเปียกแตก เขาก็พัฒนาเป็นแบบคล้ายๆพลาสติกขึ้นมาครับผมครับแต่พลาสติกขึ้นมา มันก็มีข้อเสียมาอีกคือการปะทะของเสียงไหมครับนี่ ความเป็นเนื้อความเป็นสีก็จะหายไปแบบ ความปลายแหลมมันจะก็จะหายไปเยอะแต่แลกมาด้วยความทนของแหลมครับผมครับทีนี้ตัวนี้ก็ ผสมผสานอย่างตัวนี้เป็นตัวแพงของแท้นะครับผมครับก็จะเป็น มิเนียมครับเนี่ยวอยเป็นมิเนียมจูรักเบาก็จะได้ความฟุ้งฟิ้งแลกมาแทนแต่ก็แลกด้วยราคาที่แพงครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกได้ความหนาเพิ่มมากขึ้นแต่ในเสียงที่ ปลายดี ลดการขาดได้เยอะมากขึ้นครับเห็นไหมครับแต่เสียงแหลมแต่ละตัวมันก็ ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันครับผมครับอย่างอันเนี้ย ก็แบบหนึ่งอันนี้ก็แบบหนึ่งครับผมทางทางที่ดีครับ ใส่ไปเลยสองรุ่นครับก็คือตัดปัญหาเลยอันนี้ก็คือซิปซิปไปเลยอันนี้ก็เออไม่เว้ย อันนี้ก็คือ mid high ไปเลยครับอันนี้ก็คือฟุ้งฟิ้งไปเลยเราต้องแยกใส่สองรุ่นอย่างนี้ครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นักแหลมถือว่า ถือว่าเยอะมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่ที่อยากอยากให้ดูก็คือบอยครับเนี่ยบอยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม อยู่ร้านนี้แพงนี่ถูกคือบอยมันมีของแท้และของปลอมต้องดูให้ดีนะครับผมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ถึงแม้จะขนาดกันตัวนี้จะเป็นทองแดงตัวนี้ราคาแค่สองร้อยห้าสิบนะครับใส่โอเหมือนกันตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบใส่ลำโพงซาวเทคครับผมคนละรุ่นอย่างตัวเนี้ยจะเป็นทองแดงไหมครับเนี่ยทองแดงก็คือมันหนักน้ำหนักมันน้ำหนักมันเยอะครับผมแล้วเวลาเสียงบางความถี่ไปปลายเสียงมันจะไม่ออกครับปลายเสียงคือพวกแหลมที่ไปในปลายพวกซิปไปปลายเนี่ยจะไม่ค่อยออกแต่อันนี้เป็นมิเนียม จะได้ปลายซิปที่ดีมากกว่าแต่ราคาสูงมากกว่าครับผมครับและการใส่วอยทุกครั้ง อย่าลืมต้องตั้งวอยตลอดครับผมครับขันน็อตสองข้างฟังเสียงให้ดีว่าเสียงมันออกครบหรือเปล่าสำหรับการตั้งวอยใส่วอยไม่ใช่ว่าซื้อไปปุ๊บจะใส่ปั๊บอย่างงี้ไม่ได้ครับเช่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลูกยางตัวนี้ครับเนี่ย หลายคนชอบออกเวลาเปลี่ยนวอยวอยนี่ถือว่าสำคัญมากครับเป็นตัวที่รองไม่ให้วอยสั่นนะครับถือว่าสำคัญมากสำหรับตัวนี้ครับบางคนก็เอาทิ้งไปเลยประมาณนี้เวลาถอดวอยมาหรือ ใส่แล้วถอดออกใหม่เนี่ยตัวนี้จะชอบหลุดครับต้องต้องพยายามดูตรงนี้ให้ด้วยครับผมครับเผื่อใช้งานไปมันหลุดมันขาดเนี่ยจะประมาณนั้นครับเนี่ยแค่วอยขาดก็ถือว่าเป็นโรคที่ปวดหัวมากสำหรับชาวเครื่องเสียงเราครับผมครับก่อนจะใส่ก่อนจะลอง เลือกให้ได้ว่าเราต้องการแนวไหนประมาณนั้นจะดีที่สุดครับผม